สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับอ่ะวันนี้ก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนกันนะครับก็ใกล้วันเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับผม หลักหน่วยบนวันนี้นะครับจำนวนสองสูตรนะครับชนกันนะมีสถิติอยู่ที่สิบเจ็ดงวดนะครับเป็นข้อมูล และก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับนำไปเพื่อประกอบการคิดและก็คำนวณนะครับเพื่อประกอบการเลือกซื้อรางวัลสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเอง ทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมแล้วก็เลือกตัดสินใจในการนำไป ใช้ข้อมูลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆข้อมูลนั้นเป็นเพียงการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ วันนี้เป็นวันที่เก้านะครับ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็ มีหวยลาวนะครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะครับได้วิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจ เลือกไปใช้งานกันนะครับทั้งหวยลาวและก็ฮานอยนะครับก็รอกันตอนท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับส่วน ผลฮานอยเมื่อวานน่าจะหลุดหมดเลยนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับการคำนวณก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องธรรมชาตินะดังนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะครับวิเคราะห์พิจารณาตัดสินใจกันให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ก็มาดูสูตรนะครับหลักหน่วยบนนะครับจำนวนสองสูตรชนกันในวันนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งจากนั้นบวกด้วยสี่คงที่นะครับ ไม่มีตัวเลขบวกกันมากกว่า อ่า สองครั้งนะครับดังนั้นก็บวกกันได้เลยนะครับสูตรที่หนึ่งบวกกันก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่นะครับสี่บวกแปดได้สิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสองนะครับสิบสองบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับ ได้ตัวแรกเป็นเลขสามจากนั้นนำไปบวกด้วยสองคงที่ได้เท่ากับห้านะครับ ห้าบวกสองคงที่ได้เท่ากับเจ็ดแล้วก็เจ็ดบวกหนึ่งได้ เท่ากับแปดนั่นเองนะครับ งวดแรกนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองสองแปดนะครับสูตรที่หนึ่งเข้าไปที่เลขแปดนะครับหลักหน่วยบนนะครับ ทีนี้ก็มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับสูตรที่สองใช้หลักแสนนะครับจำนวนหนึ่งครั้ง หลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง จากนั้นบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ ก็บวกตัวเลขที่มากกว่าหนึ่งครั้ง เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ ใช้ผลเฉพาะหลักหน่วยเลขสี่ ศูนย์บวกกันสองครั้งได้ศูนย์นั่นเองนะครับ จากนั้นก็บวกรวมผลกันนะครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกศูนย์ได้สิบสามนะครับ สิบสามบวกสี่ได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบแปดนะครับ สูตรที่สองตัวแรกได้เลขแปดนะครับ จากนั้นบวกสี่คงที่นะครับ ได้เท่ากับสิบสอง จากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ สองบวกหนึ่งได้สาม จากนั้นบวกด้วยสองคงที่นะครับ สามบวกสองได้ห้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนหก สองแปดนะครับ สูตรที่สองเข้าที่เลขแปดนะครับ หลักหน่วยบน นะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มาดู งวดที่ผ่านมานะครับ วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะ ไม่เสียเวลากันเนาะ เพื่อนๆมี เพื่อนๆมีเวลานะครับ ก็ไปคิดคำนวณกันล่วง ย้อนหลังกันดูนะครับ จำนวน สิบเจ็ด งวดย้อนหลังกันไปนะครับนะ มาดูงวดที่ สิบเจ็ด นะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบน สี่เจ็ดห้า นะครับ สูตรที่หนึ่ง สี่บวกหกนะครับ ได้เท่ากับสิบ สิบ บวกห้า ได้สิบห้า นะครับ สิบห้าบวกศูนย์ได้สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าได้ยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้หนึ่ง จากนั้นบวกสองคงที่ได้สามนะครับ สามบวกสองคงที่ได้ห้านะครับ แล้วก็ห้าบวกด้วยหนึ่งคงที่ได้หกนะครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวบน สี่เจ็ดห้า นะครับ สูตรที่หนึ่งเข้าไปที่เลขห้านะครับ หลักหน่วยบนนะ เป็นงวดที่สิบเจ็ดนะครับ ทีนี้ก็มาคำนวณกันสูตรที่สองนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหนึ่งครั้ง ร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ สิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง จากนั้นบวกด้วยเลขหนึ่งคงที่นะครับ สูตรที่สองนะครับ ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์นะ หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับ จากนั้นก็บวกรวมกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปดนะครับ สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเอ็ดนะครับ สูตรที่สองก็ได้ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งนะครับ จากนั้นบวกสี่คงที่ได้ห้านะครับ ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่นะครับ อ่าบวกหนึ่งคงที่นะครับสูตรนี้นะขออนุญาตนะครับผม อ่างวดแรกผิดไปนะครับบวกหนึ่งคงที่นะครับนะ งวดแรกผิดไปนะครับบวกหนึ่งคงที่ได้สี่นะครับนะ หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะครับอ่ะก็ หลักหน่วยก็เป็นเลขห้านั่นเองนะครับอ่า ก็มาบวกกันในงวดนี้กันเลยนะครับจะได้ไปดูข้อมูลนะครับหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวกันนะครับในตอนท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับ มาบวกสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักพันหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกด้วยสี่คงที่ สูตรที่หนึ่งนะครับหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้านะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกห้าได้สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดบวกสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่ได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้ตัวเดิมนะครับหนึ่ง บวกด้วยสองคงที่ได้สามนะครับสามบวกสองคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หกนะครับก็จะได้สูตรที่หนึ่ง หนึ่ง สาม ห้า หกนะครับ ทีนี้ก็มาบวกสูตรที่สอง ใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยนะครับเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับจำนวนสองครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนสองครั้งจากนั้นบวกด้วยหนึ่งคงที่ สามบวกสามได้หกนะครับสี่บวกสี่ได้แปดอ่ะจากนั้นก็บวกนะครับ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับห้าบวกเจ็ดได้สิบสอง สิบสองบวกสองได้สิบสี่ สิบสี่บวกแปดได้ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับสูตรที่สองได้ตัวแรกเป็นเลขเก้านะครับ จากนั้นบวกด้วยสี่คงที่นะครับเก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสามนะครับสามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับห้านะครับ สองสูตรนี้นะครับตัวเลขที่ชนกันนะครับมีสองตัวนะครับก็คือเลขสาม และก็เลขห้านั่นเองนะครับในงวดนี้ที่เด่นนะครับในหลักหน่วยบนนะครับ ตัวที่ไม่ชนนะครับหนึ่ง หก เก้า สี่นะครับหนึ่ง หก เก้า สี่นั้นนั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่ไม่ชนนะถ้าหลุดไปหนึ่งสูตรก็มีโอกาสที่จะมานะครับหนึ่ง หก เก้า สี่นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน ก็อ่ะไปวิเคราะห์พิจารณากันดูนะครับ ทีนี้ก็มาดูอ่ะผลฮานอยนะครับทั้งสามรอบเมื่อวานนะก็ยอมรับไปนะครับว่า ผิดหมดเลยนะครับนะ ฮานอยแรกนะครับรอบปกติหลุดไปเลยนะครับก็หลุดไปตั้งสามนอยนะครับ สี่ เก้า เจ็ด สาม เจ็ดนะครับสี่ เก้า เจ็ด สามเจ็ด นะครับฮานอยรอบที่สอง เก้าสามแปดหนึ่งสามนะครับเก้าสามแปด หนึ่งสามฮานอยรอบสุดท้ายนะครับ สอง สองเก้าสี่เก้านะครับ สองสองเก้า สี่เก้า ก็หลุดมาเลยนะครับทั้งสามหน่อยนะก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาแก้ตัวกันวันนี้นะครับก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ มาเริ่มที่หวยลาวนะครับ วันที่เก้านะครับเดือนเก้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับอ่ะ มาเริ่มกันที่หวยลาวนะครับออกที่หลังแต่ลงข้อมูลกันก่อนไปเลยนะครับ หวยลาวนะครับเด่นอยู่ที่นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ เด่นที่หนึ่ง สอง สามนะครับเน้นวิ่งรูดที่สองกับสามนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวที่นะครับจะมาเป็นคู่ชนนะครับสี่ ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ <coughs> เด่นที่สี่ ห้านะครับแล้วก็อ่าแปด เก้านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะจับชุดหวยลาวให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ สอง สี่ สอง ห้านะครับ สอง เจ็ด สอง แปดแล้วก็อ่าสอง เก้านะครับ สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับแล้วก็ตัวกันนะครับสี่นะ สี่ แปดนะครับ สี่ แปด สี่ เก้านะครับแล้วก็ห้า แปด ห้า เก้านั่นเองนะครับอ่ะ ทีนี้ก็ เน้นไปที่นะครับ สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้านะครับแล้วก็สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้านะครับจำนวนหกชุดนี้นะครับหวยลาวนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะอ่ะ ทีนี้ก็ มารับชมข้อมูลฮานอยทั้งสามรอบนะครับเริ่มจากฮานอยแรกนะครับรอบพิเศษนะครับ วันที่เก้าเดือนเก้านะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลแรกนะครับฮานอยรอบพิเศษนะครับอ่ะ วันนี้แก้มือนะครับเลขเด่นเป็นนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับอ่ะเน้นวิ่งรูดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เจ็ดกับแปดนะครับเน้นวิ่งรูดที่เจ็ดกับแปดนะครับตัวที่จะมาเป็นคู่ชุดนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า หกนะครับสาม ห้า หก เน้นนะครับ หนึ่ง สองนะครับ สาม ห้าอ่ะเป็นข้อมูลแรกนะครับฮานอยรอบพิเศษวันนี้นะอ่ะ ทีนี้มาต่อที่รอบปกตินะครับ เก้า เก้า หก สี่ ฮานอยรอบที่สองนะครับฮานอยรอบปกตินะครับเลขเด่นเป็นนะครับ สาม สี่ ห้านะครับ เน้นวิ่งรูดนะครับไปที่สี่กับห้านะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเน้นวิ่งรูดไปที่สี่กับห้านะครับ เจ็ด แปด เก้านะครับตัวที่จะมาจับประกบนะครับเจ็ด แปด เก้าแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับหนึ่ง สอง สาม เจาะเด่นไปที่นะครับเจ็ด แปด เก้า สามตัวนี้เด่นมากเลยนะครับแล้วก็ตัวที่อาจจะมาหนึ่งตัวเป็นเลขสองนะครับนะอ่ะ แล้วก็มารอบสุดท้ายนะครับฮานอยรอบ วี ไอ พี นะครับ อ่ะวันนี้ขอแก้มือฮานอยสามรอบนะครับขอให้แตกขอให้ปังขอให้เป๊ะนะครับรวมทั้งหวยลาวด้วยนะเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เลขเด่นเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่หนึ่งกับสองนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวที่ประกบเป็นสาม สี่ ห้านะครับแล้วก็หก เจ็ด แปด เจาะไปที่นะครับ สี่กับห้านะครับแล้วก็หกกับเจ็ดนะครับอ่ะวันนี้ครบ ข้อมูลนะครับฮานอยทั้งสามรอบนะแคปข้อมูลแล้วก็นำไปวิเคราะห์พิจารณานะครับตัดสินใจดูนะครับถ้าชอบก็เลือกใช้งานนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านถ้าไม่ชอบก็มองข้ามผ่านไปได้เลยนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงแนวทางการคาดคะเนความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับส่วนหวยลาวนะครับเน้นวิ่งรูดไปที่สองกับสามนะครับคู่เด่นเป็นสี่ ห้า แปด เก้านะครับนะเน้นไปที่แปดกับเก้านะครับสองกับสาม แปด เก้านะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านอ่ะวันนี้จบทุกๆข้อมูลนะครับก็ขอให้โชคดีในเย็นนี้กันนะครับขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านสวัสดีครับ